สุดช็อก ดวงเปลี่ยนครั้งใหญ่ ฟ้าหลังฝนที่งดงามที่สุดกำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีมังกรทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่น่ารักและขอต้อนรับชาวราศีมังกร ราศีแห่งนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่ทุกท่านเข้าสู่ช่องของเราในวันนี้เป็นกรณีพิเศษเลยนะคะวันนี้ดิฉันมีข่าวที่ต้องบอกว่าเป็นข่าวใหญ่ที่สุดในรอบหลายปีเป็นข่าวดีที่ดิฉันอยากจะประกาศให้ดังๆให้ชาวราศีมังกรทุกคนได้ทราบพร้อมกันณวินาทีนี้เลยค่ะ คุณรู้สึกไหมคะว่าที่ผ่านมาชีวิตของคุณมันช่างหนักหน่วงเหลือกินเหมือนต้องแบกภาระที่มองไม่เห็นไว้ตลอดเวลาทำอะไรก็ต้องใช้ความพยายามมากกว่าคนอื่นเป็นร้อยเท่าพันเท่า โดยเฉพาะเรื่องการเงินที่เหมือนมีรายจ่ายมารออยู่ตลอดเวลาเก็บเงินไม่อยู่มีแต่เรื่องให้ต้องเสียเงินถ้าคุณกำลังรู้สึกแบบนั้นรู้สึกเหนื่อยล้าจนแทบจะหมดแรงสู้ต่อดิฉันอยากให้คุณสูดหายใจเข้าลึกๆและตั้งใจฟังคลิปนี้ให้ดีที่สุดนะคะ เพราะดิฉันขอบอกตรงนี้เลยนะคะว่าบททดสอบอันแสนยาวนานนั้นได้สิ้นสุดลงแล้วค่ะ ดาวเสาร์ดาวเจ้าเรือนของท่านที่ได้มอบบททดสอบอันแสนหนักหน่วงเพื่อให้คุณแข็งแกร่งบัดนี้กำลังจะประทานรางวัลแห่งความอดทนชิ้นใหญ่ที่สุดให้แก่คุณและที่สำคัญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพบูชาเทพเทวดาประจำตัวของท่านได้มองเห็นความดีความอดทนและความมุมานะของคุณมาโดยตลอดและท่านกำลังจะประทานมหาโชคครั้งยิ่งใหญ่เพื่อพลิกชีวิตของคุณแบบชนิดที่เรียกว่าพลิกฟ้าคว่ำแผ่นดินเลยทีเดียวค่ะ และพรที่ว่านี้มุ่งเน้นไปที่เรื่องของการเงินและโชคลาภแบบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ประตูแห่งความมั่งคั่งที่เคยปิดสนิทกำลังจะถูกเปิดออกด้วยผลบุญของคุณเองค่ะเตรียมตัวของคุณให้พร้อมนะคะชาวราศีมังกรกับการได้สัมผัสเงินแสนเตรียมตัวเปิดบัญชีรอรับเงินล้าน เพราะโชคลาภครั้งใหญ่นี้มันจะมาในรูปแบบที่คุณเองก็คาดไม่ถึงมาแบบไม่คาดคิดคาดฝันอาจจะมาจากการถูกหวยรวยเบอร์ถูกรางวัลที่หนึ่งแบบที่ทำให้คุณช็อกจนทำอะไรไม่ถูก หรืออาจจะมีคนนำเงินก้อนโตมาให้ใช้หนี้แบบงงๆหรือคุณอาจจะได้รับทรัพย์สินมรดกที่ถูกลืมเลือนไปแล้วมันคือโชคใหญ่ที่หล่นทับลงมาเพื่อตอบแทนความดีของคุณโดยเฉพาะเลยค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเจาะลึกกันแบบหมดเปลือกว่าโชคใหญ่ครั้งนี้มีที่มาจากไหนตัวเลขนำโชคที่จะทำให้คุณเป็นเศรษฐีคือเลขอะไร และเคล็ดลับการทำบุญเสริมดวงเพื่อรับทรัพย์ก้อนโตแบบเต็มๆต้องทำอย่างไร ดิฉันขอกำลังใจจากชาวราศีมังกรผู้แข็งแกร่งและคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านก่อนได้ไหมคะช่วยกันกดไลค์คลิปนี้เพื่อเป็นการเปิดดวงรับทรัพย์เปิดทางให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานพรกดแชร์ออกไปเพื่อส่งต่อพลังงานดีๆและข่าวดีนี้ให้กับเพื่อนๆชาวราศีมังกรท่านอื่นๆกดติดตามช่องของเราไว้และที่สำคัญที่สุดเลยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่คุณจะไม่พลาดคำทำนายสุดแม่นที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาลค่ะ และสำหรับท่านใดที่เมตตาอยากจะสนับสนุนทีมงานของเราเป็นค่าครูหรือเป็นกำลังใจให้เรามีแรงสร้างสรรค์คอนเทนต์ดีๆแบบนี้ต่อไปสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณที่อยู่ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะคะกราบขอบพระคุณในทุกๆกำลังใจที่มอบให้จากหัวใจจริงๆค่ะ เอาล่ะค่ะเมื่อร่างกายพร้อมจิตใจพร้อมบัญชีพร้อมเราไปฟังพร้อมๆกันเลยค่ะว่าโชคชะตาครั้งใหม่ที่ยิ่งใหญ่ของชาวราศีมังกรนั้น จะนำพาความร่ำรวยมาให้คุณได้อย่างไรไปฟังกันเลยค่ะ หนึ่ง ด้านการเงิน สำหรับดวงการเงินของชาวราศีมังกรในช่วงเวลานี้ดิฉันต้องขอกล่าวคำว่าขอแสดงความยินดีด้วยจากใจจริงค่ะเพราะนี่คือช่วงเวลาที่ฟ้าเปิดทางให้คุณได้ปลดแอกทางการเงินอย่างแท้จริงหลังจากที่ต้องอดทนและต่อสู้กับภาระหนี้สินหรือรายจ่ายที่ตึงมือมาเป็นเวลายาวนานอิทธิพลของดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของคุณได้โคจรเข้าสู่ตำแหน่งที่มั่นคงและแข็งแกร่งที่สุดที่เรียกว่าตำแหน่งเกษตรในเรือนชะตาของตัวเองซึ่งส่งผลโดยตรงให้เกิดความมั่นคงทางการเงินอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ในมุมมองของท่านอาจารย์หมอช้างท่านจะชี้ชัดว่าปัญหาการเงินที่เรื้อรังจะได้รับการแก้ไขหนี้สินต่างๆจะมีหนทางในการสะสางจนหมดสิ้นไปได้อย่างน่าอัศจรรย์รายรับจะเริ่มมีความสม่ำเสมอและเพิ่มพูนขึ้นเรื่อยๆจากความขยันหมั่นเพียรของคุณเองเงินที่เคยรั่วไหลก็จะสามารถอุดรอยรั่วได้สำเร็จทำให้คุณเริ่มมีเงินเก็บเป็นก้อนแรกในรอบหลายปีเป็นช่วงเวลาแห่งการสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างฐานะให้กลับมามั่นคงอีกครั้งหนึ่งค่ะ ขณะที่ในมุมของท่านอาจารย์หมอลักษณ์ท่านจะฟันธง ลงไปเลยว่าดาวการเงินกำลังจะพลิกฟื้นคืนสู่ความมั่งคั่ง นี่ไม่ใช่แค่การมีเงินใช้แบบเดือนชนเดือนอีกต่อไปแต่เป็นจังหวะที่ชาวราศีมังกรจะมีโอกาสได้จับเงินก้อนใหญ่ที่มาจากการทำงานหนักในอดีตอาจจะเป็นเงินโบนัสก้อนโตค่าคอมมิชชั่นที่ไม่คาดคิดหรือการได้รับผลตอบแทนจากการลงทุนที่เคยทำไว้แล้วลืมไปแล้วเสียด้วยซ้ำเรียกได้ว่าผลบุญเก่ากำลังจะส่งผลเป็นตัวเงินให้คุณได้ชื่นใจเตรียมเคลียร์บัญชีหนี้สินให้เป็นศูนย์และเตรียมเปิดบัญชีเงินฝากก้อนใหม่สำหรับความร่ำรวยที่กำลังจะมาถึงได้เลยค่ะฟันธง สอง ด้านการงาน ในเรื่องของการงานของชาวราศีมังกรนั้นถือเป็นช่วงเวลาที่ความสำเร็จที่รอคอยมาถึงแล้วอย่างแท้จริงค่ะดาวเสาร์ซึ่งเป็นตัวแทนของความอดทนและความพยายามกำลังจะมอบรางวัลชิ้นใหญ่ที่สุดให้กับคุณประกอบกับการโคจรของดาวพฤหัสบดีที่ส่งเสริมในเรื่องของผู้ใหญ่อุปถัมภ์ทำให้เส้นทางความก้าวหน้าในอาชีพการงานของคุณสว่างสวโรจน์รุ่งอย่างถึงที่สุดค่ะ ตามหลักการของท่านอาจารย์หมอช้างท่านมองว่านี่คือช่วงเวลาแห่งการเก็บเกี่ยวผลงานความดีความชอบที่คุณเคยสร้างไว้ความทุ่มเทที่คุณเคยทำมาแม้ไม่มีใครเห็นในวันนั้นแต่วันนี้ผู้หลักผู้ใหญ่และเจ้านายจะมองเห็นคุณค่าในตัวคุณอย่างชัดเจนที่สุด มีเกณฑ์สูงมากที่จะได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือได้รับความไว้วางใจให้ดูแลโปรเจกต์สำคัญที่จะเป็นใบเบิกทางไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมในอนาคตปัญหาและอุปสรรคที่เคยเจอจะคลี่คลายเพื่อนร่วมงานที่เคยไม่เข้าใจจะกลับมาให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีค่ะ ส่วนท่านอาจารย์หมอลักษณ์ท่านจะฟันธงเลยว่าดวงการงานรุ่งโรจน์ถึงขีดสุด คุณจะโดดเด่นแซงหน้าคู่แข่งทุกคนในที่ทำงานความสามารถของคุณจะเปล่งประกายจนเป็นที่ประจักษ์ใครที่ทำงานราชการมีโอกาสได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งแบบก้าวกระโดดใครที่ทำงานเอกชนก็มีสิทธิ์ที่จะถูกดึงตัวไปทำงานในบริษัทที่ใหญ่กว่าด้วยข้อเสนอที่ปฏิเสธไม่ลงนี่คือช่วงเวลาที่คุณต้องแสดงศักยภาพออกมาให้เต็มที่อย่าถ่อมตัวเพราะดวงชะตากำลังส่งเสริมให้คุณก้าวขึ้นไปสู่จุดสูงสุดในสายอาชีพได้อย่างสง่างามที่สุดค่าฟันธง สาม ด้านโชคลาภ มาถึงเรื่องราวของโชคลาภที่หลายท่านรอคอยค่ะสำหรับชาวราศีมังกรต้องบอกเลยว่านี่คือช่วงเวลาที่บุญเก่าหนุนนำบันดาลโชคใหญ่อย่างแท้จริงค่ะดาวราหูที่เคยส่งผลกระทบในด้านลบได้เคลื่อนย้ายออกไปแล้วและกลับกลายมาเป็นดาวที่ทำมุมส่งเสริมในเรื่องของโชคลาภที่ไม่คาดฝันให้กับคุณแทนค่ะ ท่านอาจารย์หมอช้างมักจะกล่าวว่าโชคลาภของชาวราศีมังกรมักจะมาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพนับถือหรือมาจากบุญกุศลที่ได้กระทำมาอย่างสม่ำเสมอตัวเลขนำโชคอาจจะมาจากเลขธูปที่คุณไปจุดขอพรตามวัดวาอารามที่นับถือหรืออาจจะเป็นตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับอายุหรือวันเกิดของบุพการีผู้มีพระคุณการสวดมนต์ไหว้พระโดยเฉพาะการบูชาพระเสาร์หรือการทำบุญกับโรงพยาบาลจะเป็นการเปิดดวงรับโชคลาภครั้งใหญ่นี้ได้เป็นอย่างดีท่านแนะนำให้สังเกตความฝันในช่วงนี้ให้ดีเพราะเทวดาประจำตัวอาจจะมาบอกใบ้โชคลาภผ่านความฝันก็เป็นได้ค่ะ ในขณะที่ท่านอาจารย์หมอลักษณ์ท่านจะฟันธงอย่างหนักแน่นว่าโชคลาภหล่นทับรับทรัพย์ไม่ทันตั้งตัว ท่านชี้ชัดว่านี่คือผลตอบแทนของความดีและความอดทนที่จักรวาลจัดสรรมาให้คุณโดยเฉพาะ โชคลาภที่ว่าจะไม่ได้มาแบบเล็กๆน้อยๆแต่มีเกณฑ์ที่จะเป็นเงินก้อนใหญ่ที่สามารถเปลี่ยนแปลงสถานะทางการเงินของคุณได้เลย มันจะมาในจังหวะที่คุณไม่ได้คาดหวังอาจจะมาจากคนที่ไม่เคยรู้จักนำโชคมาให้หรือมาจากการเสี่ยงโชคเพียงเล็กน้อยแต่กลับได้ผลตอบแทนมหาศาล ขอให้คุณรักษาศีลภาวนาและทำจิตใจให้ผ่องใสเข้าไว้เพื่อเตรียมรับมหาโชคที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังจะประทานให้คุณในเร็ววันนี้ค่ะ สี่ ด้านความรัก ในด้านของความรักชาวราศีมังกรที่ผ่านมาอาจจะรู้สึกเหนื่อยหน่ายหรือไม่มีเวลาให้กับเรื่องหัวใจแต่บัดนี้ดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวแห่งความรักได้โคจรเข้ามาสู่ตำแหน่งที่ส่งเสริมดวงชะตาทำให้บรรยากาศแห่งความรักกลับมาสดใสและมีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่งค่ะ สำหรับคนโสดในมุมมองของท่านอาจารย์หมอช้างท่านมองว่านี่คือจังหวะที่จะได้พบเจอความรักที่จริงจังและมั่นคงคนที่จะเข้ามาในช่วงนี้จะไม่ใช่ความรักแบบฉับฉวยแต่จะเป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่มีความรับผิดชอบสูงและพร้อมที่จะสร้างอนาคตไปพร้อมกับคุณการพบเจอกันอาจจะมาจากแวดวงการทำงานหรือการแนะนำของผู้ใหญ่ที่คุณเคารพซึ่งเป็นความสัมพันธ์ที่เริ่มต้นจากความเข้าใจและมีโอกาสพัฒนาไปสู่การเป็นคู่ชีวิตที่สมบูรณ์แบบได้ในอนาคตค่ะ ส่วนท่านอาจารย์หมอลักษณ์ท่านจะฟันธงให้กับคนโสดเลยว่ามีเกณฑ์พบรักแท้ที่เป็นคู่สร้างคู่สม คนที่คุณจะได้พบเจอนั้นมีแนวโน้มที่จะเป็นคนที่เข้ามาช่วยเกื้อหนุนดวงชะตาของคุณให้ดียิ่งขึ้นไปอีกสำหรับคนที่มีคู่ท่านจะฟันธงว่าความสัมพันธ์จะกลับมาหนักแน่นและมั่นคงกว่าเดิมปัญหาความไม่เข้าใจที่เคยมีจะถูกคลี่คลายลงไปจะมีความเห็นอกเห็นใจและพร้อมที่จะจับมือกันฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆไปด้วยกันเป็นช่วงเวลาที่ดีในการวางแผนอนาคตร่วมกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องการซื้อบ้านการแต่งงานหรือการมีบุตรเรียกได้ว่าคอ หามารักของคุณจะสมบูรณ์และเป็นสุขอย่างแท้จริงค่าฟันธง ห้า ด้านการทำธุรกิจ สำหรับชาวราศีมังกรที่ประกอบธุรกิจส่วนตัวดิฉันขอบอกเลยว่านี่คือช่วงเวลาแห่งการเติบโตอย่างยั่งยืนค่าอิทธิพลของดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของคุณกำลังส่งผลให้ธุรกิจที่คุณสร้างมากับมือมีความมั่นคงแข็งแกร่งดุจขุนเขาและดาวพฤหัสบดีก็เข้ามาช่วยส่งเสริมในเรื่องของการขยับขยายและการได้รับความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ค่ะ ในทัศนะของท่านอาจารย์หมอช้างท่านจะชี้ให้เห็นว่าธุรกิจที่ต้องใช้ความอดทนและความเชี่ยวชาญจะประสบความสำเร็จอย่างงดงามไม่ว่าจะเป็นธุรกิจอสังหาริมทรัพย์การก่อสร้างธุรกิจการเกษตรหรือธุรกิจที่เกี่ยวกับของเก่าของโบราณจะสามารถสร้างผลกำไรได้อย่างเป็นก่อเป็นกำเป็นช่วงเวลาที่ดีในการเซ็นสัญญาระยะยาวหรือการร่วมทุนกับ partner รายใหญ่เพราะจะนำมาซึ่งความมั่นคงในระยะยาวการเจรจาธุรกิจจะราบรื่นและได้รับความไว้วางใจจากลูกค้าเป็นอย่างดีค่ะ ทางด้านท่านอาจารย์หมอลักษณ์ท่านจะฟันธงอย่างชัดเจนว่าอาณาจักรธุรกิจที่สร้างมาจะแข็งแกร่งและยิ่งใหญ่ ท่านย้ำว่านี่คือผลลัพธ์จากความเหนื่อยยากที่คุณได้ลงทุนลงแรงมาตลอดหลายปีที่ผ่านมา บัดนี้มันกำลังจะออกดอกออกผลอย่างเต็มที่ คู่แข่งทางธุรกิจจะทำอะไรคุณไม่ได้และคุณจะสามารถขยายกิจการให้เติบโตได้อย่างที่ตั้งใจไว้ได้อย่างแน่นอน ปัญหาเรื่องเงินทุนหมุนเวียนจะหมดไป และจะมีกำไรไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่องจนสามารถนำไปต่อยอดสร้างความมั่งคั่งได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุดเตรียมก้าวขึ้นสู่การเป็นเจ้าสัวคนใหม่ได้เลยค่ะฟันธง หก ด้านการถูกหวยรวยเงินล้าน มาถึงเรื่องที่น่าตื่นเต้นที่สุดสำหรับโอกาสในการถูกหวยรวยเงินล้านของชาวราศีมังกรดิฉันขอยืนยันด้วยตำแหน่งของดวงดาวเลยว่าคุณคือหนึ่งในราศีที่มีเกณฑ์จะได้รับทรัพย์ก้อนใหญ่จากการเสี่ยงโชคสูงที่สุดในรอบหลายปีดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวแห่งผลตอบแทนจากการกระทำกำลังจะมอบโชคใหญ่ให้คุณเพื่อเป็นรางวัลชีวิตค่ะ ท่านอาจารย์หมอช้างได้ให้คำแนะนำว่าโชคใหญ่ครั้งนี้มีที่มาจากบุญบารมีเก่าโดยแท้ตัวเลขที่จะนำโชคมาสู่การเป็นเศรษฐีเงินล้านของคุณอาจจะไม่ได้มาจากที่ไหนไกลแต่มาจากตัวเลขที่อยู่ใกล้ตัวคุณมาตลอดอาจจะเป็นเลขที่บ้านเลขบัตรประชาชนหรือเลขทะเบียนรถยนต์คันที่คุณใช้งานเป็นประจำตัวเลขเหล่านี้มีพลังงานที่ผูกพันกับดวงชะตาของคุณโดยตรงการหมั่นทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรและเทวดาประจำตัวจะยิ่งเป็นการเปิดทางให้โชคลาภก้อนใหญ่นี้มาถึงตัวคุณเร็วขึ้นค่ะ ในขณะที่ท่านอาจารย์หมอลักษณ์ท่านจะฟันธงด้วยความมั่นใจว่าชะตาฟ้าลิขิตให้พลิกชีวิตด้วยเงินล้านท่านชี้ว่านี่คือจังหวะที่รวยฟ้าผ่าที่เกิดขึ้นจากการที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้เห็นถึงความดีและความอดทนของคุณท่านจึงเมตตาประทานโชคก้อนใหญ่ที่สุดในชีวิตมาให้ชาวราศีมังกรมีเกณฑ์สูงมากที่จะถูกรางวัลที่หนึ่งหรือรางวัลใหญ่ที่มีมูลค่าหลักล้านบาท ขอให้คุณเชื่อในลางสังหรณ์ของตัวเองหากมีตัวเลขใดผุดขึ้นมาในใจหรือฝันเห็นเรื่องราวแปลกๆขอให้ลองนำมาตีเป็นตัวเลขแล้วเสี่ยงโชคดูเพราะโอกาสที่คุณจะได้เปลี่ยนสถานะเป็นเศรษฐีใหม่ในชั่วข้ามคืนนั้นอยู่ใกล้แค่เอื้อมแล้วจริงๆค่ะฟันธง เจ็ด ด้านชีวิต เมื่อมองในภาพรวมของชีวิตชาวราศีมังกรในช่วงนี้เปรียบได้กับการขึ้นมายืนอยู่บนยอดเขาหลังจากที่ปีนป่ายมาอย่างยาวนานค่าความเหนื่อยยากความกดดันและบททดสอบต่างๆที่คุณเคยเผชิญมาตลอดหลายปีกำลังจะกลายเป็นเพียงอดีตและบัดนี้คือช่วงเวลาที่คุณจะได้ชื่นชมกับทิวทัศน์แห่งความสำเร็จอย่างเต็มภาคภูมิ ในมุมมองของท่านอาจารย์หมอช้างท่านจะเน้นย้ำถึงความสงบสุขและความมั่นคงในชีวิตคุณจะรู้สึกว่าภาระที่เคยแบกไว้บนบ่าได้ถูกยกออกไปปัญหาสุขภาพที่เคยรบกวนจิตใจจะทุเลาลงจนหายเป็นปกติความสัมพันธ์กับคนรอบข้างจะเต็มไปด้วยความเข้าใจและราบรื่นคุณจะสามารถจัดระเบียบชีวิตของตัวเองได้อย่างลงตัวและค้นพบความสุขที่แท้จริงจากการมีชีวิตที่เรียบง่ายและมั่นคงเป็นการเริ่มต้นชีวิตบทใหม่ที่เต็มไปด้วยความสุขและความสมบูรณ์ค่ะ ส่วนท่านอาจารย์หมอลักษณ์ท่านจะฟันธง ว่านี่คือการพลิกชะตากรรมสู่ความสำเร็จที่ยั่งยืนท่านย้ำว่าชีวิตของคุณหลังจากนี้จะไม่มีวันกลับไปลำบากเหมือนเดิมอีกแล้วความแข็งแกร่งที่คุณได้รับจากบททดสอบของดาวเสาร์จะกลายเป็นหลักฐานที่มั่นคงให้คุณสามารถต่อยอดไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมได้คุณจะมีทั้งเกียรติยศชื่อเสียงและทรัพย์สินเงินทองเข้ามาอย่างครบถ้วนสมบูรณ์นี่คือช่วงเวลาที่ชีวิตของคุณจะสมบูรณ์พร้อมในทุกๆด้านอย่างแท้จริงเป็นดวงชะตาของมหาเศรษฐีที่สร้างตัวเองขึ้นมาจนประสบความสำเร็จอย่างสง่างามค่าฟันธง แปด ด้านการเสี่ยงโชคชะตา ในหัวข้อสุดท้ายนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องการเสี่ยงโชคชะตาในภาพกว้างซึ่งรวมถึงการลงทุนที่มีความเสี่ยงทุกประเภทสำหรับชาวราศีมังกรซึ่งโดยพื้นฐานเป็นคนรอบคอบแต่ในช่วงนี้ดวงดาวกำลังเปิดทางให้คุณกล้าที่จะเสี่ยงมากขึ้นและความเสี่ยงนั้นจะนำมาซึ่งผลตอบแทนที่คุ้มค่าอย่างยิ่งค่ะ ท่านอาจารย์หมอช้างได้ให้ข้อคิดว่าเป็นจังหวะที่การลงทุนระยะยาวจะให้ผลตอบแทนที่งดงามชาวราศีมังกรมีดวงที่ถูกโฉลกกับการลงทุนในสินทรัพย์ที่มีความมั่นคงสูงเช่นอสังหาริมทรัพย์ที่ดินหรือทองคำหากคุณกำลังพิจารณาที่จะซื้อบ้านหรือคอนโดเพื่อการลงทุนนี่คือจังหวะที่ดีที่สุดเพราะนอกจากจะได้ทรัพย์สินที่มีมูลค่าเพิ่มขึ้นในอนาคตแล้วยังเป็นการแก้เคล็ดเสริมดวงชะตาให้มีความมั่นคงดุจแผ่นดินอีกด้วยค่ะ ทางด้านท่านอาจารย์หมอลักษณ์ท่านจะฟันธงไปเลยว่าดวงนักลงทุนใหญ่เปิดแล้วท่านมองว่าสัญชาตญาณและความรอบคอบของชาวราศีมังกรเมื่อรวมกับจังหวะของดวงดาวที่เปิดทางจะทำให้การตัดสินใจลงทุนของคุณในช่วงนี้มีความแม่นยำสูงมาก การกล้าที่จะลงทุนในธุรกิจหรือโครงการที่คุณมองเห็นศักยภาพแม้คนอื่นจะยังลังเลจะทำให้คุณสามารถกอบโกยผลกำไรได้ก่อนใครเพื่อนท่านย้ำว่าความกล้าที่มาพร้อมกับความรอบคอบคือกุญแจสำคัญที่จะนำพาชาวราศีมังกรไปสู่สถานะของนักลงทุนที่ประสบความสำเร็จและมั่งคั่งอย่างยั่งยืนค่าฟันธง ท้ายที่สุดนี้พี่น้องชาวราศีมังกรที่น่ารักทุกท่าน ขอให้ทุกวินาทีหลังจากนี้ไปเต็มไปด้วยพลังงานดีๆที่จักรวาลได้ส่งตรงถึงคุณชาวมังกรคือผู้ที่แข็งแกร่งอดทนและมุ่งมั่นเสมอแม้เส้นทางที่ผ่านมาอาจไม่ง่ายดายเต็มไปด้วยบททดสอบความเหน็ดเหนื่อยและการต่อสู้แต่เชื่อเถอะค่ะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณฝ่าฟันมันจะกลายเป็นเส้นทางสู่ความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ในวันข้างหน้า ขออวยพรให้การงานของคุณเติบโตมั่นคงดั่งต้นไม้ใหญ่ที่หยั่งรากลึกทุกความพยายามขอให้สำเร็จผลมีผู้ใหญ่เจ้านายเมตตามีลูกน้องเพื่อนร่วมงานที่จริงใจและมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาเปิดทางสู่ความก้าวหน้าขอให้สิ่งที่คุณคิดและลงมือทำนำพาไปสู่ความสำเร็จและชื่อเสียงที่งดงาม ด้านการเงินขอให้โชคลาภเงินทองหลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสายรายรับมั่นคงรายจ่ายลดน้อยลงความกังวลทางการเงินค่อยๆมาลายหายไปสิ่งที่คุณหวังจะลงทุนสิ่งที่คุณตั้งใจสร้างสรรค์ขอให้ประสบผลสำเร็จอย่างมั่นคงและถ้าใครตั้งใจเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงขอให้มีโอกาสจับรางวัลใหญ่ถูกรางวัลสำคัญที่พลิกชีวิตให้มั่งคั่งร่ำรวย สาธุสาธุ